อายา
จับตรงนี้ของฉัน นี่ของฉัน นี่ของฉัน ใครอย่ามาจับตรงนี้ของฉัน ฉันจะฟ้องแม่ของฉัน ฉันจะ
ฝนป่าป๋าฉัน
ห้ามจับอะไรมั่งคะ
จับตูบี
จูบีแล้วมีอะไรอีกคะ
มี
หน้าอก
มีหน้าเออ
แล้วก็มีตรงไหนอีก
มีตูด
ห้ามใครมาจับใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นของใคร
ของโนติน
ถ้าใครมาจับตินตินจะทำยังไงคะ
วิ่งหนีไปหาแม่วิ่งหนีไปหาป๊าป๊าค่ะ
แล้วก็มาบอกแม่กับป๊าป๊าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนร้องอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ one two three
เลโด
ใครอย่ามาจับตรงนี้ของฉัน นี่ของฉัน นี่ของฉัน ใครอย่ามาจับ
ตื่นนี่คือฉัน
ฉันจะฟ้องแม่ของฉัน ฉันจะฟ้อง
ป๊าป๊าฉัน
เก่งมากเลยลูกสาวของแม่